บ้านสรยุทธ์อยู่กินมาครึ่งชีวิต คนไม่รู้เป็นภรรยา บ้านสรยุทธ์อยู่กินมาครึ่งชีวิตคนไม่รู้เป็นภรรยา ถ้าถามผู้ชายคนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักสรยุทธ์สุทัศนจินดา นักเล่าข่าวชื่อดังแห่งประเทศไทย เห็นหน้าเห็นตาทำงานเคร่งขรึม แต่ใครจะรู้ชีวิตในแต่ละวันของเขานั้นเป็นเช่นไร วันนี้จะพาทุกคนเปิดบ้านหรู หรือคฤหาสน์หรู หรือจะบ้านพักตากอากาศสุดหรูของพิธีกรคนนี้ว่าบ้านหลังหรูกลางเขาใหญ่มันน่าอยู่แค่ไหนโฮมมี่เห็นแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าบ้านหลังนี้น่าอยู่ไม่แพ้หลังไหนๆ ด้วยบรรยากาศที่แสนจะใกล้ชิดธรรมชาติ วิวทิวทัศน์อันสวยงาม หรือจะด้วยอุณหภูมิที่ตั้ง เรียกได้ว่าทุกอย่างลงตัวเป๊ะเลย ทำให้บ้านหลังนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้น บ้านของสรยุทธ์อยู่บนเนื้อที่ 5 แปลง จำนวน 8 ไร่มูลค่ากว่า 100 ล้านบาท โดยที่สรยุทธ์เองซื้อบ้านหลังดังกล่าวจากคำแนะนำของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง โดยหวังจะให้บ้านหลังนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เรียบง่าย ในอ้อมกอดของขุนเขาด้วย หลายคนอาจสงสัยว่าผู้ประกาศข่าวชื่อดัง อย่างสรยุทธ์สุทัศนจินดา แท้จริงแล้วมีภรรยาหรือไม่ แต่ก็มีการเปิดเผยแล้วว่าแท้จริงแล้วสรยุทธ์มีภรรยาเป็นตัวเป็นตนนะ แถมยังสวยอีกด้วยล่ะ เธอก็คือคุณเพียงจันทร์ ว่องวิชุเวช แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนไม่ชอบออกสื่อ แถมคุณสรยุทธ์เองต้องการที่จะให้ความเป็นส่วนตัวกับครอบครัวด้วยนั่นเอง ซึ่งคนในแวดวงสื่อรู้กันดีว่าภรรยาของสรยุทธ์ไม่ค่อยชอบเป็นข่าว และไม่ออกงานสังคมเท่าไหร่นัก เป็นผู้หญิงที่เงียบๆ ทำงาน และใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา คบกันสรยุทธ์มาหลายปีก่อนแต่งงานกัน อีกทั้งหลายๆคนจะเห็นภาพความสนิทระหว่างไบรท์และสรยุทธ์ หลังจากพี่สรยุทธ์ได้อิสรภาพนั้น น้องไบรท์เผยความรู้สึกซึ้งถึงสรยุทธ์รอวันพี่กลับมา ไบรท์เผยว่าดีใจมากค่ะ ดีใจมากจริงๆ ที่พี่ยุทธจะได้ออกมาใช้ชีวิตปกติ และทุกอย่างก็กำลังจะจบลง ยินดีมาก พี่ยุทธก็เหมือนคนในครอบครัวไบรท์อยู่แล้ว จริงๆพูดกับโตเสมอ ถ้าเทียบอายุพี่ยุทธเหมือนเป็นคุณพ่อไบรท์ได้เลยนะ ที่มีบุตรตั้งแต่อายุ 17-18 ก็ผูกพันกับพี่ยุทธเหมือนกัน ก็ดีใจที่วันนี้มาถึง และไบรท์เชื่อว่าแฟนๆพี่ยุทธ แฟนๆของรายการต้องดีใจด้วยเหมือนกัน ยินดีต้อนรับพี่ยุทธกลับมา